สวัสดีค่ะ จารุวรรณศรีอนุสิทธิ์ค่ะ อายุ สี่สิบเอ็ด ปี อาชีพทำธุรกิจส่วนตัว เมื่อปี ห้าแปด เหมือนมีก้อนอะไรที่คอค่ะ คือกลืนลำบากแล้วกินอะไรเหมือนติดคอตลอด ก็เลยจับดูเราก็รู้สึกว่าเออมันมีก้อนเล็กๆอยู่อะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกได้เลย เราเป็นประมาณปี ห้าแปด เนาะ แล้วเราก็ไปตรวจปี ห้าเก้า หมอเขาเอาเข็มฉีดยา มาเจาะก้อนที่คอก้อนนั้น ก็ตรวจครั้งที่สอง ปรากฏว่า พบเชื้อร้ายมะเร็ง สุดเลย แล้วก็เครียดค่อนข้างเครียด แล้วเรา มีอาการคือมันเวียนหัวบ้านหมุน ก้มอะไรก็ไม่ได้ เหมือนหัวจะทิ่มที่พื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไม่สามารถทำอะไรได้หันไปหันมาก็มีอาการ คือเหมือนเดินเหมือนคนเมาเหล้าเซเหมือนปูอะไรเงี้ยค่ะ ทรงตัวไม่อยู่ แล้วก็เหงื่อออก เหงื่อออกมากๆ แล้วก็กินอะไรก็ไม่ค่อยได้แล้ว ตอนนั้นก็เริ่มกินไม่ค่อย คือไม่อยากอาหารแล้ว พอ พอรู้ว่าเป็นมะเร็ง หลังจากที่ป่วย เป็นมะเร็งนี่นะคะ ก็เลยได้ออกจากงาน เพราะว่าเราไม่สามารถทำงานได้ เหมือนคนอื่นเขาที่เราเคยทำได้แล้วเราทำไม่ได้ เราก็เลยต้องออก หมอก็เลยนัดทำการผ่าตัด มะเร็งไทรอยด์ ข้างซ้าย หลังจากผ่าไทรอยด์ด้านซ้ายออกไปแล้วหนึ่งข้างนะคะ คืออาการมันก็ยัง ยังไม่ค่อยดี ก็ยังทรงๆสุดๆ คือมียังมีอาการอยู่ ก็เราก็ได้ทำการหาหมอทุกสามเดือน หมอนัดทุกสามเดือน พอครั้งที่สองหมอก็เลย อัลตราซาวด์ดู มันเหมือนมีก้อนเนื้อผิดปกติอีกข้างหนึ่ง หมอก็เลยบอกว่า หมอจะตัดอีกข้างหนึ่งนะคะ ตัดสินใจตัดอีกข้างหนึ่ง เราก็รักษาต่อเนื่องไปค่ะ หมอก็นัดทุกสามเดือน อัลตราซาวด์ กลืนแร่รังสีค่ะ เสร็จแล้ว อาการก็ยังไม่ดีขึ้น ก็ยังเหนื่อย ยังเพลีย ยัง ไม่มีแรง คนเขาพอเขารู้ว่าเราป่วย เขาก็แนะนำสารอาหารอะไรอย่างเงี้ย เราก็ทานทุกผลิตภัณฑ์ที่เขาแนะนำ ก็ยังไม่ดีขึ้น รักษาไปเนาะ เราก็ไปเจอคุณหมอท่านหนึ่ง ท่านได้รู้ว่าเราป่วย ท่านก็เลยแนะนำผลิตภัณฑ์ คอลลิตินเนี่ยค่ะ ให้ทานสม่ำเสมอ คือทานต่อเนื่อง ร่างกายเราก็รู้สึกว่าเราดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ ได้ไปตรวจค่าเลือด ค่าเลือดก็คุณหมอก็บอกว่าดี หูค่าเลือดดีมากๆเลยค่ะ จากที่เคยเหนื่อย ก็ไม่เหนื่อยแล้ว คือดีขึ้น สามารถออกกำลังกายได้ เหมือนเราใช้ชีวิตได้ปกติค่ะ หมอคุณหมอแล้วก็นัดตรวจเราเรื่อยๆ ค่าเลือดดีขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้ว พอไปตรวจหมอนัดล่าสุดก็ไม่พบเชื้อแล้วค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆ ที่เราค่ามะเร็งเราไม่มีแล้วเป็นศูนย์ ตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว แล้วกลับมาทำงานได้ปกติ จากที่เคยป่วย ก็กลับฟื้นกลับมามีสุขภาพที่ดีอีกครั้งหนึ่งด้วยพอลิตินค่ะ ที่คอก้อนนั้น ก็ตรวจครั้งที่สอง ปรากฏว่า พบเชื้อร้ายมะเร็ง สุดเลย แล้วก็เครียดค่อนข้างเครียด แล้วเรามีอาการคือมันเวียนหัวบ้านหมุน ก้มอะไรก็ไม่ได้เหมือนหัวจะทิ่มที่พื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไม่สามารถทำอะไรได้หันไปหันมาก็มีอาการ คือเหมือนเดินเหมือนคนเมาเหล้าเซเหมือนปูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทรงตัวไม่